ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ลุงออดก็ได้นำท่านมา บริเวณสวนหลังบ้านนะครับ ก็มาชมความงามของ แป้นวโรชานะครับผม ตอนนี้ก็ งามใบนะครับงามใบงามลูกครับ ก็มีลูกให้ทานอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ ออกดอกใหม่บ้างก็มีนะครับ ครับ ก็ปีนี้ก็ติดลูกพอประมาณนะครับ ปีนี้ไม่ได้เร่งอะไรนะฮะ จากการที่เคยเด็ดใบเขาออกที่ทำให้ดูเมื่อคลิปก่อนนู้นนะครับผม ตอนนี้ลูกเขาก็ ครับก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ก็ประมาณได้สัก เดือนกว่าแล้วนะครับ ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ เดือนกว่าถึง2 เดือนนะครับผม จะให้ท่านชมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมะเขือเทศนะครับผม ที่เคยทำใส่ถุงดำไว้เมื่อตอนเล็กๆนะครับ บัดนี้มะเขือเทศนั้นก็โตใหญ่แล้วครับ กำลังออกดอกนะครับ ออกลูก เยอะแยะมากมายนะครับ ลูกก็เริ่มโตแล้วนะครับ เป็น มะเขือเทศสีดานะครับผม แล้วก็มีพันธุ์เล็กนะครับ มีพันธุ์เล็กนะครับ มีสีดาแล้วก็มีพันธุ์เล็กนะครับผมอันนั้นจะเป็นพันธุ์สีดานะครับ ลูกจะใหญ่หน่อยนะครับ ด้านบนนี้ก็กำลัง ออกดอกแล้วครับผม ออกดอกติดลูกมากมายนะครับ เลยต้องนำเป็นราวตากผ้าอันเก่านะครับ ก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับผม เอาต้นเขาเอ็นมานะครับ เพราะเขารับน้ำหนักไม่ค่อยไหวนะครับผม ทั้งต้นทั้งลูกเยอะมากครับ ก็บางต้นก็จับเขาขึ้นไปผูกข้างบนนะฮะเพื่อจะ ให้เลื้อยขึ้นไปออกลูกด้านบนนะครับ เพราะว่าด้านล่างนี้รู้สึกว่าจะเต็มพื้นที่แล้วนะครับ นี่ก็ยังมีดอกนะครับ แล้วก็มีลูกเล็กๆนะครับผม กำลังติดออกมามากมายนะครับ ครับปลูกแค่10 กว่าต้น เหลือกินครับผม มีเผลอๆจะต้อง โตแล้วก็น่าต้องเอาออกจำหน่ายนะครับ เพราะกินไม่ทันแน่นอนนะครับ ก็ภูมิใจนะครับ เราก็ ปลูกผักนะครับผม ปลูกมะนาว ปลูกผัก อันนี้ก็ สีเริ่มแดงแล้วนะครับ ทางนู้นก็ ติดผลนะครับ บางลูกที่ ออกก่อนก็เริ่มแดงแล้วนะครับ ก็จะทานได้แล้วนะครับผม อันนี้เหมาะสำหรับ ทานสดนะครับ เขาอาจจะเรียกว่าเป็นพันธุ์เชอร์รี่นะครับผม เท่าที่ทราบมานะครับ เพราะตอนนี้มะเขือมีมากมายหลายพันธุ์เหลือเกินนะครับ มาจากต่างประเทศบ้าง ของประเทศไทยเก่าๆบ้างนะครับ ของไทยที่เรียกกันอยู่ก็คือพันธุ์สีดานะครับผม แต่อันนี้ลูกมันก็เล็กนะครับ แต่มันก็จะมีเล็กกว่านี้อีกนะครับ เล็กเท่ากับเกือบจะเท่า มะเขือพวงนะครับ ใหญ่กว่ามะเขือพวงนิดหน่อยครับผม ก็มีนะครับ เคยเห็นนะครับ ก็ไม่ทราบว่าอันไหนเรียกว่าเชอร์รี่แน่นะครับ แต่อันนี้มองดูแล้วก็ผลก็จะพอๆกับ ไข่เต่านะครับ นะฮะ ก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกกันว่าพันธุ์อะไรนะครับ อันนี้ต้องไปลองไปถามร้านค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า เขาเรียกว่าพันธุ์อะไร แต่ตอนนี้ก็ได้นำ ราวตากผ้านี้มานะครับผม ก็ โอเคนะครับ เขาก็ได้รับน้ำหนัก ของลูกมะเขือเต็มที่นะครับ ทางนู้นก็ออกมากมายนะครับผมนะ นี่เพิ่งจะโน้มกิ่งเข้ามาโน้มต้นมาเมื่อวานนี้เองนะครับ เดี๋ยวต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ ให้ลูกเขา กิ่งเขาได้ขยายออกมาเต็มพื้นที่นะครับ แล้วลูกเขาก็จะออกมา ครับ โตขึ้นเร็วมากนะครับ เป็นลูกแล้วก็จะโตเร็วเร็วครับ ครับผม อันนี้ก็ เป็นมะนาว แป้นวโรชานะครับ ก็พอทานครับปีนี้ ครับ เหลือก็ขายครับ ก็มีติดบ้างครับผม ก็ตกแล้วก็ประมาณสัก 200 ลูกได้นะครับ หลายต้นนี้ก็ไม่มากนะครับ ปีนี้เราก็ให้เขาพักผ่อนบ้างนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปลูกเขามา 4-5 ปีเนี่ย ลูกเขาก็ดกทุกปีเลยนะครับ ตามในคลิปที่ลุงอ๊อดได้ ถ่ายทำให้ท่านชมไปเมื่อ 7-8 คลิป หลังๆเนี่ย ลุงออสก็ถ่ายมะนาวเข่งนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่งออกดอกนะครับ แล้วก็มีลูกนะครับ ก็มีคลิปอยู่หลายคลิปอยู่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็คงจะเข้าใจนะครับ ตรงนี้ก็คือต้นพวกนั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็โตขึ้นมา แล้วนะครับ ก็หลายปีประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับผม แต่เขาก็ยังให้ลูกสม่ำเสมอนะครับ ดกทุกปีครับ มีปีนี้ที่เราได้ขนเข้ามาเป็นบางส่วนนะครับ ก็เอามาไว้ที่บ้านนี้นะฮะ เพราะว่ามันมีพื้นที่หลังบ้านนะครับ ก็เลยเอามาไว้นั่งดูเล่นนะครับผม ก็อยู่ด้านหลังนี้ประมาณ 28 เข่งนะครับผม อันนี้ก็ปลูกในเข่งนะครับ ก็จะมี แคลิฟอร์เนียด้วยนะครับ หรือตาฮิตินะครับ ก็ประมาณสัก 8-9 ต้นนะครับ ที่นำมาใส่เข่งแล้วก็ยกมาได้นะครับผม ส่วนที่ ปลูกในวงบ่อก็ยังอยู่ที่ในสวน สวนอิ่มสุขนะครับผม ยังอยู่ที่สวนอิ่มสุข อีกเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ลูกก็ มากมายนะครับ ก็เก็บขายไปบ้างแล้วนะครับผม ก็หลายๆวันถึงจะเข้าไปที่สวนสักครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นหลังบ้าน ก็ นำเข้ามา เอาไว้ให้มันเขียวๆนะครับผม เวลานั่งทานกาแฟนะครับ นั่งทานกาแฟไป นั่งทานชาไป จิบไปก็ดู ต้นไม้ไปนะครับผม ก็มีพริกนะครับ พริกก็หลายรุ่นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นถัดๆมานะครับผม ก็ เพาะไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็นำเมล็ดพริกนะครับ ซุปเปอร์เผ็ดนะครับผม ลุงอ๊อดก็ไม่รู้จะไปเพาะที่ไหนนะครับ ก็มาโรยๆๆในเข่ง ของมะนาวนะครับ ก็ขึ้นมา เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เตรียมที่จะ ขยายไปลงถุงดำนะครับ ก็จะมี <coughs> ด้านในนู้นก็จะเป็นแคลิฟอร์เนียนะครับผม หรือตาฮิติ แต่ก็ไม่ค่อยได้รับแสงแดดนะครับ พวกนี้จะต้องแสงแดดจัดๆนะครับ พวกมะนาวเนี่ย ก็ จะออกลูก ติดดีนะครับ จะแข็งแรง ที่นี่ก็ แดดก็ไม่มากนะครับ ไม่เหมือนกับที่สวนนะครับ ที่สวนนั้นเราปลูกกลางแจ้ง ก็งามมากตาม ในคลิปวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม ครับ ก็ด้านในก็จะเป็น เป็นผักนะครับผมก็อยู่ในเข่งมะนาวเหมือนกันนะครับ ก็ซื้อมาทานแล้วก็เอากิ่งเขาที่แก่ๆหน่อยนะครับ ก็ปักนะครับผม ก็ขึ้นนะครับ ก็เอาไว้ให้เราทานนะครับผม ทานยำปลากระป๋องนะครับ ยำต่างๆนะครับ ยำเนื้อยำหมูอะไรที่หมูย่างหมูอะไรน้ำตกอะไรนะครับผม ครับลาบน้ำตกนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกก็โตขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ ที่เล็กๆแล้วก็ยังมีนะครับ เอามาไว้ใต้ร่มเงามะนาวนะครับผมก็ได้รับแดดนิดหน่อย ก็ยังไม่ค่อยงามดีครับเพราะอากาศมันร้อนจัดนะครับผม อากาศร้อนจัดมาก ก็ คอยดูไปกันนะครับ อันนั้นก็กะเพราก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม กะเพรานะครับพริกซุปเปอร์เผ็ดนี่อันนี้ก็เก็บ เม็ดของเขาไปหมดแล้วนะครับ ก็รอที่กำลังจะออกมาใหม่นะครับ ต้นเดียวนะครับกินกันทั้งปีครับ เมื่อคราวที่แล้วนี้ ลุงออสก็ได้เก็บ เม็ดสีแดงนะครับของเขาไปตากแห้งแล้วก็ทำพริกป่นนะครับผม โอ้เผ็ดแซ่บหลายนะครับ ครับ เนี่ย ยามนี้นะครับ เกิดโรคระบาดโควิด -19 นี่ก็นะครับ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็ยังดีที่ลุงออสได้ตัดสินใจนำมะนาวมาไว้ที่นี่บ้างนะครับ ก็เลย เราก็ได้ดูต้นไม้นะครับผม ก็ไม่เครียดครับ ดูภาพยนตร์บ้าง เล่นไลน์เล่นเฟซบ้างนะครับผม แล้วก็ปลูกต้นไม้ดูมะนาวดูมะเขือ นะครับ ก็ลุงออสก็อยากเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับ ที่มีปัญหาหรือ เกษียณอายุนะครับผม ก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุนะครับ ก็ ลุงออสก็ขอแนะนำนะครับ มะนาวเนี่ย นับว่าเป็นพืชที่ดีที่สุดนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจครับ ปลูกกินได้ขายได้นะครับไม่ต้องไปซื้อเขา บางทีลูกละ 7-8 บาท 10 บาทนะครับผม <coughs> เราปลูกของเราทานเองนะครับปลอดภัยนะครับเพราะว่าของเราไม่มี ยาฆ่าแมลงนะครับผม แล้วก็ อย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับ ท่านที่เกษียณอายุนะครับ หรือว่าจะเกษียณปีหน้าหรือว่าอีก2ปีอะไรเนี่ยนะครับ ท่านก็เริ่มนะครับ ก่อนจะเกษียณสัก2ปีนะครับ ท่านก็เริ่ม ซื้อกิ่งตอนนะครับผม นำมาปลูกได้แล้วครับ ถึงท่านจะ ไม่มีพื้นที่นะครับ บางท่านก็อาจจะไม่มีที่ดินนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดดูถูกนะครับ บางท่านที่อาจจะไม่มีที่ดินหรืออะไรท่านก็ทำแบบลุงออสเนี่ยนะครับ บางส่วนเพราะเดี๋ยวนี้เขานิยมกันนะครับ เพราะว่า บรรจุเข่งเนี่ยนะครับ เราก็ถ้าเราค้าขายนะครับ เราก็สามารถยกเข่งเนี่ยขายได้เลยนะครับผม เหมือนกับที่มะนาวบ้านแพ้วนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ที่เขาได้ถ่ายทำคลิปให้เราดูนะครับผมเขาก็ใช้เข่งแบบนี้นะครับ ทำเขาก็ใครชอบใจต้นไหนนะครับ ก็ยกขึ้นรถไปเลยนะครับผมมีลูก ติดไปเรียบร้อยไปถึงก็ทานได้เลยนะครับผม <coughs> ก็ต้นหนึ่งสนนราคาที่เขาขายอยู่ตอนนั้นก็ ต้นละ ถึง 2,000 หรือ 2,500 นะครับผม ครับแต่ลุงออสที่เคยขาย แถวๆนี้นะครับผมที่เชียงใหม่นี่ก็ ลุงออสก็แบ่งปันให้เขาไปนะครับต้นละ 700-800 นะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมก็แทบจะไม่ได้กำไรนะครับแต่เราก็คิดว่า เราก็แบ่งปัน น้ำใจกันไปนะครับ เขาเอาไปเลี้ยงดูดีนะครับ ก็เขาก็จะได้มีมะนาวทานนะครับผมลุงออสก็แนะนำวิธีนะครับ ให้เขาได้นำไปปลูกแบบไหนยังไงนะครับผม ก่อนที่เขาจะยกไป ก็ได้บอกเขานะครับแนะนำวิธี ว่าทำยังไงยังไงบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็น เล็กๆน้อยๆนะครับที่เราได้ประสบการณ์มานะครับผมเราก็คุยบอกต่อกันไปนะครับ ก็ อย่างที่ว่านะครับ ถ้าเวลาเราเกษียณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าช่วงนี้นะครับที่รัฐบาลประกาศนะครับ เคอร์ฟิวนะครับผม ให้พวกเราอยู่กับบ้านนะครับ เนี่ยนะครับเราก็หา พวกนี้นะครับที่มันอายุสั้นหน่อยนะครับเป็นพวกมะเขือพวกพริก พวกกะเพราโหระพานะครับ อย่างที่ลุงออสให้ดูเมื่อกี้นี่ก็สะระแหน่นะครับผม บางทีก็นึกชื่อไม่ค่อยจะออกนะครับ อันนั้นสะระแหน่นะครับ เราก็ นำมาปักๆนะครับข่าตะไคร้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามที่ท่านชอบนะครับผมเป็นกระชายเป็นขิงเป็นข่าตะไคร้นะครับ ก็ปลูกระยะสั้นนะครับผม ก็ได้ผลทานเร็วนะครับ กะเพราโหระพานะครับ เวลาจะทำแกงมีพริกมีกะเพราโหระพานะครับ กะเพราก็ซื้อหมูซื้อไก่นะครับ หมูสับนะครับผมก็นำมา ผัดกะเพรานะครับ ให้ลูกๆทานนะครับกะเพราไข่ดาวก็เราก็ไม่ต้องออกไปสั่งซื้อที่อื่นนะครับเพื่อป้องกันโรคนะครับผมเราก็ไม่ทราบว่าโรคมันมาจากไหนนะครับแต่ถ้าเราทำเองให้ลูก ให้ครอบครัวได้ทานที่บ้านนะครับมันก็มีความปลอดภัยชั้นหนึ่งนะครับผม ก็โปรดรักษาความสะอาดนะครับ ซื้อเนื้อซื้อหมูมาก็ ล้างนะครับให้สะอาดนะครับผมเสร็จแล้วก็ ล้างมือด้วย น้ำยาล้างมือนะครับผมที่เขาจำหน่ายตอนนี้นะครับ อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ เวลาทำอาหารเพราะว่ามันเกิดอาการฉุนขึ้นมาที่จมูกท่านก็จะต้องจามนะครับ เวลาผัดกะเพรา พริกสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะจามนะครับโดยทั่วๆไปแล้วเราก็ป้องกันเอาไว้นะครับ เพื่อ ป้องกันภายในครอบครัวของเรานะครับ ก็ยังไงก็ตามที่เคยได้แนะนำนะครับผม ใน Facebook ไปนะครับผม ก็ลุงออสก็ บอกว่านะครับภายในครอบครัวก็ถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับก็ถ้ามีหลายห้องนอนนะครับเราก็แยกห้องนอน สักระยะหนึ่งนะครับผม นำลูกๆนะครับผมก็ไปนอนห้องหนึ่งนะครับพ่อนอนห้องหนึ่งแม่นอนห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็แยกๆกันไปก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยในครอบครัวก็จะได้ปลอดจากโรคนะครับผม เวลาทานอาหารก็เช่นเดียวกันนะครับก็อย่างน้อยก็ต้องมีช้อนกลางนะครับผมทำอาหารให้สุกนะครับ ร้อนๆนะครับทานแล้วก็จะปลอดภัย เราก็จัดอาหารให้ลูก ทานที่หนึ่งนะครับ เรา พ่อแม่นะครับก็ ทานอีกที่หนึ่งนะครับหรือจะตักราดใส่จานนะครับผม แกงคนละถ้วยข้าวคนละจานอะไรเงี้ยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม อันนี้ก็เป็น ปรารถนาดี จากลุงออสนะครับผมถ้ายังไงแล้วก็นะครับไม่มีอะไรจะทำนะครับคลายเครียดท่านเดินไปซื้อมะเขือเทศนะครับที่ร้านลูกแดงๆนะครับผมแล้วก็แกะเม็ดออกนะครับ นำเนื้อ ไปทำน้ำพริกอ่องนะครับ แล้วก็ ล้างเม็ด ให้เกลี้ยงนะครับผมแล้วก็นำมาผึ่งแดด สักพักหนึ่งนะครับพอเม็ดหมาดๆนะครับ ตกตอนเย็นท่านก็เตรียมดินเอาไว้ใส่ถุงดำนะครับผม ทำตามอย่างลุงออสที่ทำเนี่ยนะครับ แล้วก็ คุยดินตรงกลางหน่อยนะครับแล้วก็นำเมล็ด มะเขือเทศนะครับใส่ลงไปในหลุม ก็ประมาณสัก 2-3 เม็ดก็พอนะครับ หรือจะ5 เม็ดก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านขึ้นมาเราก็ดูว่าต้นไหนที่แข็งแรงเราก็ ปล่อยเข้าไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆเจริญเติบโตนะครับผม สัก ถุงหนึ่งถ้ามีสัก 2-3 ต้น มันก็ดีนะครับเขาก็จะได้ช่วยกันเกาะเกี่ยวนะครับก็แข็งแรงขึ้น เขาก็พันกันอะไรกันนะครับต้นก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วไม่นานนะครับผมประมาณเดือนกว่าๆนะครับ นี่ก็ ออกดอกออกลูกแล้วนะครับ ครับผมวันนี้ก็ ลุงอ๊อดก็ได้นำท่านมาดู พืชผักหลังบ้านต่างๆนะครับผมมะนาวมะเขือเทศนะครับผม ผักนะครับนี่ก็ผัก ขึ้นช่ายนะครับผม นี่ก็ เวลา ลุงอ๊อดก็ซื้อโต๊ะเขามากินนะครับ จากตลาดเสร็จแล้วก็เอาโคนเขาปักเอาไว้ในดินนะครับ เขาก็ขึ้นมานะครับ ก็ยังไม่ค่อยได้ทานเขานะครับยังสงสารเขาอยู่ ยังมีใบน้อยอยู่นะครับก็ปลูกไว้ดูเล่นนะครับยามที่เราขาดแคลนจริงๆเราก็วิ่งมาเด็ดได้นะครับผม แต่ถ้าที่ร้านมีเยอะตอนนี้ผักชีถูกนะครับ ผักชีต้นหอมถูกมัดละ5 บาทมัดเบลอเบล่านะครับผม ก็เราก็อย่าเพิ่งกินของเรานะครับเราก็เก็บเขาไว้ก่อน เวลาที่เราจำเป็นฉุกเฉินร้านเขาหยุดหรือร้านปิดไม่มีขายขาดแคลนอะไรเราก็ค่อยมาเด็ดของเราทานนะครับผม นะฮะ เนี่ยเราก็มีนะครับมีตำลึงนะครับผม มีตำลึงเขาก็มาขึ้นของเขาเองครับลุงอ๊อดก็ปล่อยเขานะครับ เขาก็ขึ้นในกระถางเขาก็ขึ้นไปพันกับต้นกิ่งมะนาวนะครับ เราก็ปล่อยเขานะครับเวลาเราต้มมาม่านะครับผม ต้มมาม่าหมูสับเราก็ใส่หมูสับไปหน่อยนะครับแล้วเราก็เด็ดใบตำลึงอ่อนๆเนี่ยล้างน้ำนะครับสัก10 กว่าใบนะครับผมล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ใส่ลงไปในมาม่านะครับ ก็เป็นมาม่าหมูสับตำลึง นะครับ โอ้อร่อยครับผม มันหอมครับหอมใบตำลึงเหมือนกับเราทานบะหมี่กับแกงจืดอย่างนั้นนะครับ หอมมากครับใส่หมูสับนิดหน่อยนะครับตำลึงก็สัก10 กว่าใบนะครับผม อันนี้ก็ อิ่ม ครับวันนี้ก็ ลุงอ๊อดก็ขอ ภาวนาให้ทุกท่านนะครับที่ ได้ส่ง รอ SMS นะครับ เงิน 5,000 3 เดือนนะครับ ก็ ใกล้ที่จะมาแล้วนะครับใครที่สมัครเอาไว้นะครับผม ก็ ขอให้ท่านโชคดีทุกๆท่านนะครับ ลุงอ๊อดก็ขอสวัสดีวันนี้นะครับผม ด้วยบรรยากาศ มะเขือเทศหลังบ้านนี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ